ครับสวัสดีครับผม ที ซี ชาแนล นะครับ น้องเปรี้ยวเดินทางมาถึงแล้วอ้าว <laughs> จับบัวท่าน มันบ่ให้ อ่าน้องเปรี้ยวเจอแฟนแล้วนะครับ พบรักที่จำปาดงนะครับโอ้โหเจอน้องหมา อ่า อืม น้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวเจอพบรักแล้ว เจอสาวๆที่จำปาดงไปไม่ได้ โอ้โห สาวๆเยอะเลย เปรี้ยว เปรี้ยว โอ้โหเพื่อนเยอะเลย เพื่อนเยอะเลย ว่าไงครับ ไงลูกหืมว่าไง โอ้ย อยาก อ้อนอ้อน โอ้โห เอา ลุงพลเรียกใครเนาะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กใจเลย
มามา เห็นแต่ติ๊บข่าวบัดที่นี่
บางคนก็ กินข้าวกินปลาเนาะช่วงเย็นแล้วเนาะ
แซ่บบ่แซ่บ
เนี่ย ถุงทอง ถุงทองครับ
มาแม่พี่จิมโอ้
เออ
ถุงทองมองโน่นครับ
เมฆบ่น่ะ
อืม
เพิ่งเห็นเมฆไหม
อยากลงไปเล่นกับเขาอะเนี่ย
มีว่ากับตันทุกคน
อ่าไปดูที่วันนี้มีกับข้าวอะไรนะครับวันนี้ โอ้โห หมูย่างนะครับ
นี่นะ
หมูย่างส้มตำ
อืม
อ่า
นี่ขึ้นนั่งเทิง
แจ่ว นะครับ
ตากินเลยเด้อแม่เด้อ
มีลาบ ลาบลาบปลาเหรอครับ
แม่ไอเสริมอันนี้หน่อยแม่
อืม
ตูดอันนี้มาให้หนูหน่อย
ลาบปลา นะครับอาหารมื้อเย็นนี้ครับอร่อยครับผม อ่า ครับ สีสันนะครับ ก็ยูทูบเบอร์ก็เตรียมกินข้าวกินปลากันนะครับลุงพลก็กินข้าว
มา เอาเลยค่ะหนูรอ
ก็กินข้าวกินปลา
ทุกคนมาเร็ว
ครับเอาครับเลยครับ
นั่ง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 ตรงนี้นี่ก็ได้เด้อนี่
บรรยากาศเย็นนี้ก็ประมาณนี้นะ บรรยากาศช่วงช่วงเย็น อืม ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับที่จำปาดงนะครับ วิวทิวทัศน์วันนี้นะครับ ท้องฟ้านะครับสีแดง กำลังขึ้นสวยเลย ครับ
ตันมาเร็ว
ลุงก็กินข้าว
จากนางใส่ใส่ไปเฮ็ดงานนั่นนี่ยังขอบเขตเพิ่นบ่เนาะ รับถ่ายรูปหน่อยไหม ไปใส่ต้มตำ
กัปตันกี่คลิปแล้ววันนี้
อ๋อสิบกว่าคลิปครับ
โอ้ยไม่เชื่อหรอก
สิบกว่าคลิปเอง
ป้าแตน
ของกัปตันทำไมโอ้ใช้อันนี้
มากินข้าว
power bank
ใช้
เอาผู้ใดบ่กินมื้ออื่นข่อยสิบ่เฮ็ดอีก
ปล่อยสัญญาณ อืม ครับ อืม เดี๋ยวค่อยกิน
แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เอาข้างหลังเต็มเต็ม
ขอโทษค่ะ
ขอโทษจ้ะ
กินข้าวเย็นกันครับวันนี้ นี่ อ่า น้ำตกมีส้มตำ มีลาบปลานะครับผม
เอาเอาเอาหนูปั้นกินก่อนที่ลุงจะบอกว่าคอยหิวเข่าวแล้วเด้อมันเนี้ย
พี่นวัดก็กินนะครับกินด้วยกัน
มีใครมีใครทำรอถุงทองมาลูกแล้วเอาคอใส่สิลูก เอาคอใส่สิ
แขวนไว้เลย
ถุงทองถุงทองน้อยใจถุงทองอยากมีแฟนแม่ไม่ให้มีแล้ว
แขวนคอไว้เลยบอกกินเลยกินเลยกินเลยก็ไกลจังเลย วันนี้แม่มาต่อยโชว์ฝีมือนะ เอฟ ซี ท่านนะ
วันนี้แบ่งเป็นสามวงนะครับวันนี้ มีสามวง
กินคือเกาให้
หนอจะพูดเหรอ
ให้ที่สุด
ลาบปลาย่างหมูนะครับแล้วก็ส้มตำนะครับโอ้โห
สามีขอยไปใส่พี่น้อง อ้วนมากินข้าว
โอ้ทางนี้บ่เห็น เห็นทางคุณเกิน
ช่างพงพี่ชัยไปไหนเนาะ
พี่ไซไปใส่เหรอพี่ไซน่ะ
ธนาคารอะไรครับ
ก็อ้วนกันนะครับ
ใส่ชิด
เดี๋ยวอีกสามนาทีนะครับ น้ำเปรี้ยวจะตามน้องทำไมล่ะลูก
คือคนเฮ็ดทายืนทายางมาหุ่น
บอกผมเลยบอก
เด้อเบิ่งขอกินข้าวเด้อมา
อืมมาเบิ่งคนกินข้าวเด้อ
<laughs>
กับข้าวมื้อนี้แซ่บแปะตายเด้อบ่ได้มากินน่ะมามามาเบิ่งขอกินมา
บ่แม่นจังซั่น
มาแล้วช่างพง
เขาเอิ้นว่าบ่ได้กินยาเฝ้าตาย
โอ้โหมอมมาเลย
มามามา
ไม่ยังมาเนี่ยอ้าวอ้าวไม่ยังมาเนี่ย พี่ตรง ทั้งหลายเขาเกี่ยงไปแล้วอัน
อันนั้นอุมันกล้ามาเดียวนะเลอะมานี่ไปเลยนี่
เขาก็เอิ้นมัดก้าน่ะพ่อเขาบ่ได้เอิ้นอันอื่น
เออ อุ้มทั่วสองมัดก็ถึงไปนั่นตัว
เนาะ
จะดำหน้ามาแม่
เดี๋ยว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 เขาดับแล้วจะไป
นึกขึ้นได้โอ้คนว่ะ
คอยห้ากันเลือกแม่นี่แม่
เจ้าไปดำหน้าเมียหน่อยเตี่ย
ไอ้ดำบ่แกนะดำบ่แล้วนะ
ฮะ
แกเล็กมาแต่หุ่น
สามนสร้างบ้านหน้าตามมันน่าเชื่อถือเลย
คนมันจะทางลาดยางมัน หมุนปลา
เออแม่คว่ำขับมาทางลาดยาง
แล้วไปดำอยู่ทางลาดยาง
ซ้ำนี่กับพิษแล้วแม่
น้ำมันอังอยู่ข้างหน้านะแม่ป้าเอารถไถไปไถเลยแม่บัดนี้ ข้างหน้าน่ะเด้
ใส่ข้อวางข้อ
บอก
โอ้เขาห่อนพร้อมแล้วเนี่ย
โอ้
มงเจ็ดสะอาดเนาะ
มงเสียดมือวะนะ
เสือก็สะอาดดีแท้เลย
ไม่ชิดเจ้ายาง
มองอยู่เจนะคอยแปลงยานี่
เจ้าขับมาทางพี่จะออกทางไหน
มานี่ว่าที่ล่างลงไปล่างน้ำ
คนแผลคนแผล
ผมว่าจะลงไปล้างน้ำแต่ได้ยิน
หนูบ่ได้เฮ็ดเบิด
อันนี้นะกัปตันไปเห็นกัปตันไปลงคลิปไปหาสัญญาณอยู่ตรงนั้นกัปตันได้เห็น
เดี๋ยวนี้มือมือสีมันถึงอยู่แน่
นี่ไม่ดีหรอ
ตกสีเนี่ยเมื่อกี้เขาที่เขา
เออเออเอออยู่ตรงเนื้อมากินข้าวเด้อ
คนกินข้าว
สองข้าวได้ไหมมากินข้าวมากินข้าว
เขาอ่อนเขาอ่อนในแม่เดี๋ยวลุงพันครับครับอ่ะ
อย่าอย่าเฝ้าเอาข้าวมากินข้าวสักกัน
อะไรฮะ
ครับมันแต่ไกลเลย
มาคอยกินข้าวสักกัน
มาแล้วมาแล้ว
ขอกินน้ำเนี้ยครับ ขอกินด้วยน้อย
ลุงพันไปนั่งข้างลุงพลเลยมาพี่ไหม
เอาเฮียว่าเฮ้ย
พี่ชายนั่งนี่ กินแล้ว
สจมาหาลุงพันธุ์ในวันนี้สุดยอดเลย
ผู้ใด
เอาผมลืมกระเทียมมากบางอย่าง
นี่จะเชื่อได้แบบนี้
สะเทือนถึงสจเลยนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ